หลังจากที่ปั้นดินออกมาแบบนี้ ดินเบาจะกลายเป็นโคโลไลน์ผมของเธอจะเป็นสีฟ้า แล้วก็ระบายสีเสื้อผ้า เสื้อสีเหลือง กระโปรงสีแววแวก วันนี้อากาศดีดี ฮะ นั่นอะไร ใครๆก็บอกว่าบ่อน้ำเนี่ยลึกมากเลย ว้าว ขอโยนหินลงไปหน่อยก็แล้วกันดูว่ามันลึกขนาดไหน เอ้านานเหมือนกันนะเนี่ย แล้วลมพายุก็พัดมา มันแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วฝนก็ตกหนักลงมาแทน ไม้กระดานเหรอ จะกลายเป็นบ้านไง เราจะทำหลังคา ทีนี้ตะเกียบก็จะกลายเป็นเสา ไม้เสียบลูกชิ้นก็จะกลายเป็นระเบียง ใส่ราวจับ แล้วก็ใส่ประตู เราจะผสมสีขาวและสีชมพู ทาสีบ้านเลย จากนั้นก็ทาเสา ราวจับแล้วก็บันไดสีขาว บ้านของเราน่าจะตกแต่งไปด้วยมอสและก้อนหิน ส่วนห้องต่างๆจะมีสีสันสวยงาม ว้าว ข้างในดูสวยจังเลย ใครเห็นบ้านนี้จะต้องตกตะลึงแหง
Wow.
เออ น่ากลัวจังเลย มันทั้งโดดเดี่ยวแล้วก็ว่างเปล่า ตอนนี้โคลาไลกำลังสำรวจในบ้านอยู่ว่ามีอะไรบ้าง
Wow.
อ๋อเริ่มง่วงนอนแล้วสิ
Aha!
ไงเจ้าเตียง แล้วเธอก็ฝันแปลกๆ คือบ้านมันเปลี่ยนไปเยอะเลย ทั้งบ้านเต็มไปด้วยไฟแล้วก็ดอกไม้
<gasps> Wow.
ว้าว สวยอะไรขนาดเนี้ย ปราสาทสีชมพูเนี่ยบ้านของฉันเหรอ เราจะทำตุ๊กตาจากดินเบาแบบนี้เลย เอ๊ะ เธอดูเหมือนโคไลนะ แปลกจัง หลังจากที่ต้องย้ายบ้านมาก็ได้เวลาแกะกล่อง เอ๊ะ จะตกแต่งเตาผิงด้วยอะไรดีนะ ลูกบอลหิมะน่าจะดี เอ๊ะ นั่นอะไรอะ อืม น่าสนใจอะ
Hmm. <gasps>
ฮะ แกหายไปไหนแล้ว
Hello. Hey!
อยู่ๆตุ๊กตาจะหายไปได้ยังไง เราจะตัดกระดาษแข็งออกมาแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ประแกน ทีนี้ก็เปิดประตูได้แล้ว แล้วก็ใส่วอลเปเปอร์เข้าไปเลย และตรงนี้ก็จะเป็นเต้าเสียบปลั๊ก ประตูลับเนี่ยจะพาเราไปสู่ที่ไหนกัน เออ มาที่นี่ได้ไง แปลกจังฮะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย อ๋อ มันล็อกซะด้วยสิ อืม กุญแจอยู่ไหนเอออยู่ไหนกันนะ
Hmm.
อ๋อเจอจนได้ ฮะ ก้อนอิฐเหรอ แล้วจะมีประตูทำไมถ้าทางตันแบบเนี้ย
<gasps>
เออเออเออเข้าไปก็แล้วกัน และตุ๊กตาสุดหลอนของเราจะทำมาจากดินเบา <laughs> และนี่ก็คือคุณแม่ของโคโรไลน์ อ๋อรอยยิ้มของเธอสยองชะมัดอะสเวตเตอร์สีขาวใช่เลย แล้วก็ติดกระดุมที่ตา คุณแม่เป็นอะไรอะ
So good.
เออสงสัยจะมาจากห้องครัวละมั้ง
Hello.
ไงจะลูกรัก เออนั่นนั่นมันกระดุมไง อาหารค่ำของเราจะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปเรียกพ่อก่อน แปลกจังเลย ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมอะ โคโรไลน์น่ะเป็นมืออาชีพแกะสลักเชียว แค่เพียงไม่กี่วินาที ก็ได้ตุ๊กตาที่ใส่ชุดคลุมมาแล้ว ส่วนเขาเองก็มีกระดุมแทนตานะ ทาผมสีน้ำตาล ชุดคลุมเนี่ยก็จะเป็นลายจุด โอ้โอ้มองเห็นแล้ว อย่าลืมใส่รองเท้าแตะนะ <laughs> น้องกระต่ายน้อยน่ารักจุง <laughs> โคโรไลน์เข้ามาที่ออฟฟิศของคุณพ่อ แทนที่คุณพ่อจะนั่งอยู่หน้าคอม แต่ว่าเขาเนี่ยกลับมานั่งอยู่หน้าเปียโนซะงั้น เออเล่นเพลงแปลกๆ แล้วก็ร้องเพลงเนี่ยนะ พ่อเล่นเปียโนเป็นด้วยเหรอ เป็นสิลูก เดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงเกี่ยวกับลูกให้ฟังนะ เออโอเค
Mm-hmm.
แล้วทั้งสองก็ร้องเพลงร่วมกัน
La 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 la.
ไปกินข้าวกันเถอะพ่อ และทั้งครอบครัวก็ทำตัวเหมือนว่าไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นทำไมทุกอย่างมันถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ เราจะเอาหัวฉีดน้ำหอมมาแล้วก็ระบายสีให้เป็นเค้ก และนี่ก็คือเทียนวันเกิด จุดไฟเลย จากนั้นก็ทำที่รองเค้ก โต๊ะพร้อมของหวานได้แล้วล่ะ คุณแม่คนใหม่ของโคลาไลน์เนี่ยชอบทำอาหารมากเลย
อือหือ
Ho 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 ho.
อืม น่าอร่อย คุณพ่อและคุณแม่ของโคลาไลน์เนี่ยแปลกชะมัดเลย
Mm.
เมื่อก่อนทั้งสองคนน่ะไม่มีแม้แต่เวลาจะคุยกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องมากินข้าวแล้วก็ dessert พร้อมกัน รู้สึกว่าครอบครัวนี้จะมีช่วงเวลาที่พิเศษขึ้นแล้วนะ เจ้าดินเบาเอ๋ยจงกลายเป็นเบลดัม เจ้า monster น่ากลัวนี่ต่างหากที่ปลอมเป็นแม่ของเคลาไลน์ผมสีดำ ใส่ชุดสีดำรัดรูป อุ้ยเอวบางจุง เอ้ยน่ากลัวชะมัดเลย เบลดัมนะกินวิญญาณของเด็กๆเป็นอาหาร เบลดัมกำลังอยู่ในห้องของเธอ นี่มันเหมือนร้านตัดเสื้อแห่งความมืดเลย ฉันจะต้องรอโคลาไลน์กลับมา แล้วก็คุยอะไรบางอย่างกับเธอสักหน่อย เอ่อ เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย ลูกรัก ลูกชอบฝันนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่นี่มันโกหกกันชัดๆเลย
No.
ไม่เอานะ ลูกนะชอบความฝันและสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่เหรอ จงมอบดวงตาของลูก และรับกระดุมนี้ไป ให้เหมือนพ่อกับแม่ยังไงล่ะ ไม่ ฉันไม่เชื่อเธอหรอก ถ้าอย่างนั้นก็เน่าตายในนี้ไปเลยก็แล้วกัน ดินเบาเนี้ยจะกลายเป็นหินวิเศษ แล้วก็เอาไปอบเลย หินวิเศษพร้อมแล้วล่ะ แต่แล้วพวกวิญญาณของเด็กๆก็มาช่วยเธอ ไปเร็วเข้าไปเร็ว ขอบใจนะ พวกเธอเป็นใครอะพวกเราเป็นวิญญาณของเด็กๆที่โดนเบลดัมหลอกเอาตาไป
No. Oh my.
อันนี้เอาหินวิเศษไปสิ มันจะช่วยตามหาตาได้ และนี่เป็นวิธีเดียวที่เธอสามารถช่วยทุกคนได้ เมื่อมองผ่านหินนี้ทุกอย่างจะเป็นขาวดำ และสิ่งที่เป็นสีนั้นจะเป็นดวงตาของทุกๆคนที่เบลดัมหลอกเอามา ได้การละฉันจะต้องเอาไปคืนให้ได้
Mm-hmm.
ขอบใจนะโคลาไล
ขอบใจนะโคลาไลน์
และวิญญาณก็ได้ลูกตากลับคืนมา นำดินเบามาเลย แล้วก็ทำหน้าน้องแมว และอันนี้จะเป็นส่วนของตัว หางแล้วก็เท้า เจ้าแมวน้อยเนี่ยมีตาสีฟ้าแล้วก็หนวดยาวๆ โคลาไลตื่นขึ้นมาได้แล้วนะ <laughs> ฝันฉฉันฝันไปหรอกเหรอ ใครอะโอ้แมวตากฝนอยู่ได้ไงโถเปียกหมดแล้วนะ อ่ะเข้ามาเร็วเข้าในนี้อุ่นนะเจ้าแมวน้อย ฟังเสียงเจ้าแมวน้อยสิ <laughs> และทุกอย่างก็กลับมาปกติสุข